สงสารพ่อโจเลยเหรอ เอาละครับทุกท่านครับ
ไปเฟซบุ๊กไง คุณอยากรู้ว่าทำไมหนูโทรหาคุณเจ
ไม่ใช่หนู ไม่ใช่
ไลฟ์สด
พี่อะไรก็หลังหนูจะหาชิ้นหนึ่งเลย
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรหนูเดินไป
หนูนั่งได้
นั่ง
หนูยิงขึ้นเลยลูก
หนูไม่ได้จากข้างหลังมาข้างหน้าเหมือนวันนั้น
แม่เฟิร์นคิดถึงพวกหนูใช่ไหมล่ะ
มาก ฉันก็ทักหาตลอด วันนั้นไปวันเกิดผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เจอ
วันนั้นพวกหนูติดไลฟ์สดพอดีเลย
เจอแต่พ่อโจเมาแอ
แม่จะเป็นสปอนเซอร์ไลฟ์สดน้องอุ๋งอิ๋งวันที่ 24 นี้ไหม
ได้ ไลฟ์สดยังไงอะ
แล้วอุ๋งอิ๋งจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านทำการแสดงเล็กๆที่บ้าน แล้วก็มีไลฟ์สดกัน มีโชว์แบบร้องเพลงให้ FC ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วมีอะไรยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรนั่งเล่นคุยไลฟ์สดกัน แล้วก็มีตลกด้วย
เราไปหาน้องวันเกิด
ไม่จะได้ โอ้ลูกจะมาแล้วลูกจะมาแล้วเขาไปเตรียมตัวกันใน TikTok อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
นั่งมานั่งกันมานั่งถ่ายรูปกัน
เอาถ่ายรูป มาเดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์เครื่องนี้ถ่ายให้
ถ่ายก็ผัวพี่ได้อะ
ได้
เดี๋ยวทำให้ Facebook น่ะ
ทำไม
แม่เป็นเพื่อนกับมาร์ค
เกิดอะไรขึ้นหรอ
มันจ่ายไม่ได้
เฮ้ยโทรหามาร์ค
เบอร์เก่ามัน
เจ้าของ Facebook อ่ะ
หนูจะได้โทรหา
เบอร์เก่ามันหายไป
มันก็เลยไม่ยืนยัน
ใช่ก็เลยตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ แต่ว่าเฟซไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ทำผิดกฎ
แต่แค่เข้าไม่ได้
แค่เข้าไม่ได้
ไม่เป็นไรอยู่กับพี่เฟิร์นเรื่องคอลเลคชันแน่น
โอ้โห
เห็นสินค้าหน่อยว่า
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง เป็นภาพบรรยากาศอะไรที่สดชื่น ทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาเราเห็นสองแม่ลูกคู่บุญมาเจอกัน มันก็มีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อวานนี้ไลฟ์สดทางตตของอุ๋งอิ๋ง เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของกำนันคลินิก หรือของแม่เฟิร์นอยู่ที่สำนักงานเมื่อวานนี้ภาพบรรยากาศ เราก็เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสิ่งที่มีความสุข ก่อนที่จะมาเข้าเรื่อง ก่อนที่จะมาพูดถึงภาพบรรยากาศแห่งความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่เมื่อวานนี้สายล่าก็ไม่ได้ทำคลิปทั้งวันเนื่องด้วย เกิดเขาเรียกว่าภัยธรรมชาติ สายล่ามีคลิปบางช่วงบางตอนมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของอิงได้ชมกันอีกสักหน่อยก่อนช่วงที่จะไปชม teaser ภาพยนตร์คายอ้อใครเห็นภาพบรรยากาศนี้แล้วทุกคนต้องสะพรึงกลัวเป็นอะไรที่สายล่าก็ไม่เคยเห็นมาตั้งนานแล้วเคยเห็นเกี่ยวกับพายุ อันนี้มาเจออยู่ที่บ้านของตัวเองมันเป็นอะไรที่เห็นแล้ว ต้องยอมเกี่ยวกับพายุ คำว่าพายุ การทำลายล้างของมันมีเขาเรียกว่าสูงมากสายล่าเพิ่งได้สัมผัสกับตัวเองนะครับเมื่อวันที่18ที่ผ่านมาช่วงเวลา 4 โมงเย็น เป็นอะไรที่น่ากลัวส่วนภาพหลังจากที่สายล่าได้ถ่ายแล้วสายล่าก็ลงไปทางแอปดำของสายล่านะครับใครอยากชมว่ามันรุนแรงขนาดไหนก็เข้าไปติดตามได้อยู่ที่แอปดำของสายล่าต่อ ก็เช่นชื่อโปรไฟล์ก็สายล่าอีสานใต้ FC อุ๋งอิ๋งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สายล่าถ่ายเสร็จปุ๊บไม่ถึง1 นาทีมาทันทีเลยแล้วก็เป็นอะไรที่รุนแรง น่ากลัวคำว่าพายุแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอันนั้นมันเป็นภัยธรรมชาติแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสุขของเราเมื่อวานนี้เป็นไงครับ แม่เฟิร์น เห็นลูกสาวทีแรกก็โผกอดกันเป็นอะไรที่สุดยอดลูกสาวก็ตรวจสอบรอบเขาเรียกว่าเดินรอบแม่เฟิร์นเลยดู shape ของแม่เฟิร์นว่าเป็นแบบไหนทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่ความสุข ความสวยความงามเป็นอะไรที่เราเห็นแล้วเราก็ เขาเรียกว่าตื้นตันเกี่ยวกับ แม่เฟิร์น แม่ฮักอุ๋งอิ๋งอีกคนหนึ่งที่ไม่มีขีดจำกัดรักแบบทุ่มเทรักหมดเขาเรียกว่ารักหมดหัวใจทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่เราก็เห็นมาตั้งนมตั้งนานแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างคำว่าอุ๋งอิ๋งสำหรับแม่เฟิร์น ไม่มีคำว่าที่จะเขาเรียกว่า จะมาหยุดยั้งความรักของแม่เฟิร์น ไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดวงเปิดวง แม่เฟิร์นทำให้ลูกสาวเป็นอะไรที่สุดยอด แล้วก็งานช่วงวันเกิดของน้องอยู่ที่บ้านหนองคูเป็นไงครับ ชุดแม่เฟิร์นตัดให้ลูกสาวเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วมาเมื่อวานนี้ พอรู้ว่าเฟซของลูกสาวเข้าไม่ได้ ไม่ธรรมดาสายล่าพูดแล้วก็ขนลุกไม่ธรรมดา แม่เฟิร์นจะติดต่อหา เจ้าของ Facebook ก็คือคุณมาร์คนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา แม่เฟิร์นไม่ขอทนเลยที่จะทำเพื่อลูกสาวทุกสิ่งทุกอย่างเราได้เห็นแบบนี้มันก็มีแต่ความสุข มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ แล้ววันที่ 24 ทุกคนก็คง ตั้งหน้าตั้งตารอเกี่ยวกับมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์เทปพิเศษ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่หมอนก็ถามแม่เฟิร์นแล้วว่า แม่เฟิร์นจะเป็นสปอนเซอร์ให้ไหม ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็ไม่รอช้าอีกแม่เฟิร์นนี่ถ้าเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งแม่เฟิร์นจะไม่เขาเรียกว่าจะไม่มีการคัดค้านเลย ลูกสาวอยากได้อะไรอยากทำอะไร แม่เฟิร์นพร้อมที่จะ support อยู่ตลอดเวลา เมื่อคืนแล้วก็เซอร์ไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อวานนี้ก็เซอร์ไพรส์ทั้งวันอยู่ในไลฟ์สดของตต ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ ความรักความรักไม่มีขีดจำกัด รักแบบเขาเรียกว่ารักแบบธรรมชาติ รักแบบไม่ต้องปรุงแต่ง รักด้วยใจทุกสิ่งทุกอย่างหาคำบรรยายก็ไม่ได้เกี่ยวกับแม่เฟิร์น เป็นแม่ฮักที่สวยแล้วก็ใจดีสำหรับลูกสาวแห่งชาติ พอมาถึงก็บอกว่ามีเซอร์ไพรส์ของให้ลูกสาวแล้วไม่ธรรมดาจัดให้2กล่อง ก็น่าจะเป็นครีมที่ไปโปรโมทเมื่อวานนี้ เซรั่มบำรุงผิวของแม่เฟิร์นมีการแจกเสื้อทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ ความรักความสุขล้วนๆที่แม่เฟิร์นมีให้กับลูกสาวแห่งชาติของเรา และที่สุดวันที่ 13 กรกฎาคมแม่เฟิร์นก็เตรียมของขวัญไว้ให้ลูกเป็นอะไรที่สุดยอดทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วเราก็มีความสุขนี่แหละครับ วันนั้น confirm มาแล้วเคาะมาแล้วว่าอยู่จังหวัดขอนแก่นแน่นอน ไปร่วมเป่าเค้กเป่าเทียนให้กับลูกสาวแห่งชาติของเรานะครับ ใครไปไม่ได้ก็ส่งอยากส่งกำลังใจไปอยากมอบอะไรทางออนไลน์ก็ตามหมายเลขบัญชีที่สายล่าขึ้นนะครับ นางสาวรัตนาพรหอมหวนธนาคารกสิกรไทย ก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์ก่อนที่จะไปชม teaser ของภาพยนตร์คายอ้อก็ไปชมบรรยากาศวันที่พายุเข้าบ้านสายล่าไปรับฟังรับชมกันครับ บาดมาเป็นตาย่านแท้ ท้องฟ้า เป็นคลื่นเป็นฟันเป็นฟันเลยบัดนี้ แม่น มันคืออัน พายุแท้ เบิ่งอันขี้เมฆ คือปานอันคลื่นทะเล พุ่น มาแล้วลมมาแล้ว เบิ่งอันเบียเฮียมันเป็นอันเกลียวๆอยู่นี่ หนูชื่อแก้มค่ะ อย่าแลนเข้าไปพายุมาแล้ว โบ้ยอ้อมทีบเลยบัดนี้ คักแท้บัดนี้
อ้อนะ คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
แพง เดี๋ยวมันสิผิดใครอ้อดิ
บางเทื่อ สิ่งที่เฮาแนมบ่เห็น ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเด้
เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเฮามื้อนี้ เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่
ยอมรับซะว่ามึงกับกูคายอ้อ
คำแพง
กูเสือกันคนละแนวแล้ว
และ 17 กรกฎาคมนี้เราก็มีนัดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วทุกโรงภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์คายอ้อเข้าฉายเป็นวันแรก 17 กรกฎาคมนี้ภาพยนตร์นี้ถ้าใครไม่ไปชมก็จะไม่รู้นะครับว่าคายอ้อเป็นแบบไหนต้องไปชมนะครับถ้าไม่ชมก็จะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งมหัศจรรย์ที่มองไม่เห็นแต่มีจริงเป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอนคายอ้อแล้วก็นี่แหละครับเสื้อ ใครอยากใส่เสื้อคายอ้ออยากได้เสื้อคายอ้อเป็นที่ระลึกอยากใส่แบบเท่ๆใส่แล้วปังก็เหมือนที่บอสบอกนะครับใส่แล้วปังเหมือนใส่ล่าใส่วันแรกก็มีโชคมีลาภเลยเป็นอะไรที่สุดยอดทักเข้าไปในสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมีเก็บเงินปลายทางด้วยทั้งโอนสลิปชอบแบบไหนก็ทักเข้าไปนะครับเสื้อคายอ้อเป็นคัตตอน 100% ใส่แล้วสบายตัวทุกสิ่งทุกอย่างต้องเข้าไปช่วยกันสนับสนุนนะครับแล้วพี่น้องทาง ฝั่งซ้ายก็ไม่ต้องเสียเวลาข้ามมาทางฝั่งไทยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราได้ชมพร้อมกันทั่วโลกทั่วประเทศไทยทั่ว ทางฝั่งซ้ายแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปชมคายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้พร้อมกันก็ฝั่งซ้ายนครหลวงเวียงจันทร์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่แฟนคลับ FC ทางฝั่งซ้ายก็ให้การตอบรับแฟนคลับ FC ของหญิงก็เยอะทางฝั่งซ้ายทุกคนอยากดูคายอ้อเป็นแบบไหนแล้วหลังวันที่ 17 ไปดูแล้วเราก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับความมหัศจรรย์สิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่มีจริงเป็นแบบไหนครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมาก มาให้ชมภาพบรรยากาศของสองแม่ลูกคู่บุญเห็นกันเมื่อไหร่เราก็มีแต่รอยยิ้มเห็นแล้วก็อบอุ่นทุกสิ่งทุกอย่างแม่เฟิร์นพอรู้ว่าเฟซของอุ๋งอิ๋งเข้าไม่ได้ต้องสายตรงไปหาคุณมาร์คเป็นอะไรที่สุดยอดทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ลูกสาวได้เป็นอะไรที่เห็นแล้วเราก็มีความสุขครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ